สวัสดีครับ P.B Card Game นะครับก็มาสู่คลิปนะครับรับสมัครแข่ง ชิงสิทธิ์ Seed Player ของร้าน P.B Card Game นครศรีธรรมราชครับผมโอ้โหก็มากันเต็มยศเลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยหมายมั่นปั้นมือไว้นะครับปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับตรงกับช่วง บี ที ศูนย์หก ออกพอดีเป๊ะเลยอ่า ก็ มาแข่งกันได้นะครับน้องๆที่อยู่ในภาคใต้ที่อยู่ในจังหวัดใกล้เคียงถ้าไม่ลำบากมากก็ มาแข่งกันได้นะครับส่วนคลิปการเดินทางเนี่ยเดี๋ยวเราจะแนบไว้ในเม้นต์ของในเพจ Facebook นะครับก็สามารถไปดูกันได้นะครับผมโดยเราจะทำการแข่งในวันอาทิตย์นะครับสิ้นเดือนพอดีนะครับสามสิบเอ็ดสิงหาคมเวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับผมค่าสมัครคนละหนึ่งร้อยบาท นะครับค่าสมัครคนละหนึ่งร้อยบาทแข่ง สิบเอ็ดโมงเราจะเริ่มรับสมัครตอน สิบโมงตรงนะครับ อ่าเราจะเปิดร้านเนี่ย สิบโมงตรงแล้วก็รับสมัครกันจนถึง สิบโมงสี่สิบห้า นะครับจะเป็นที่สิ้นสุดนะครับผมหลังจากนั้นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ยเราก็จะทำการประกบคู่กันแล้วนะครับผมโดยใช้ นะครับอ่าประกบมือนะครับประกบมือนะครับผมโดยทางร้านเราเนี่ยก็จะมี เขาเรียกว่าสิทธิพิเศษให้น้องๆที่มาจากต่างจังหวัดแล้วกันนะครับคือ ไม่เจอกันเองก่อนในในรอบแรกนะครับอ่าเฉพาะแค่รอบแรกรอบเดียวนะครับจะไม่เจอกันเองแน่นอนนะครับคนที่ว่าอยู่ในจังหวัดเดียวกันจะพยายามไม่ให้เจอกันเองนะครับเพื่อให้น้องๆที่มาจากต่างจังหวัดเนี่ยได้มาเจอคนหลากหลายได้เจอคนต่างพื้นที่กันนะครับได้เล่นกันอย่างทั่วถึง นะครับเนื่องจากเจ้าของร้านเนี่ยมีประสบการณ์ในการไปแข่งแล้วก็ต้องเจอเด็กร้านตัวเองเนี่ยก็เข้าใจความรู้สึกดีนะครับงั้นรอบแรกเราจะให้ ไม่เจอคนในจังหวัดเดียวกันถ้าเป็นไปได้นะอ่าถ้าเป็นไปได้ถ้าเกิดมีมีผลประกบให้เนี่ยก็ จะทำให้นะครับ เพราะอย่ามาสายนะครับแข่งค่อนข้างตรงนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานหรือเปล่าเพราะว่าบางคนเนี่ยต้องรีบกลับรถตู้ด้วยนะครับบางคนเนี่ยรีบกลับรถตู้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องรีบทำการแข่งให้ตรงเวลานิดนึงหรืออาจจะเลทอะไรยังไงเนี่ยใครกำลังมาไม่ถึงอะไรยังไงเนี่ยรบกวนทักมาในแชทร้านนิดนึงนะครับหรือว่าทักแชทส่วนตัวเจ้าของร้านก็ได้จะได้ อาจจะเลื่อนให้ได้นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ไม่น่าจะเยอะมากนะครับไม่น่าจะเยอะมาก นะครับผมโดยชุด บี ที ศูนย์หก เนี่ยออกวางขายปั๊บเนี่ยก็สามารถเอาแข่งได้ทันทีนะครับเอาลงแข่งได้ทันทีไม่ banlist เดียวก็ใช้ banlist กับ ของทางการเลยนะครับอ่าใช้ banlist เดียวกับทางการ นะครับผมก็ promo ก็จะเป็นอ่า promo ประจำเดือนนะครับแจก promo ประจำเดือนตามรูปเลยนะครับผมส่วนรางวัลอื่นๆรางวัลพิเศษเนี่ยแน่นอนนะครับ คนที่เข้า top สี่เนี่ยได้เยอะแน่นอนนะครับ top สี่รวมอาจจะถึง top แปดด้วยขึ้นอยู่กับจำนวนคนนะครับขึ้นอยู่กับจำนวนคนแต่ว่า ประมาณ top สี่เนี่ยได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ส่วน top แปด ถ้าเกิดขยายไปได้ก็จะขยายกันนะครับ และแน่นอนว่าเนื่องจาก มันเป็นการประกบมือนะครับผมคือผ่านแอปแหละ แต่ว่าเราก็ใช้มือเขียนด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะมีการชิงที่สามกันด้วยนะครับผมอ่ามีการชิงที่สามเพื่อที่จะ ให้คนที่ชนะได้ที่สามเนี่ย จะมีสิทธิ์ได้เลือกก่อนที่สี่นะครับอ่าเพราะฉะนั้นอันดับมันมีผลนะครับส่วนอันดับอื่นเนี่ยมันอาจจะมาประกบแข่งกันยาก เพราะฉะนั้นก็ ถือว่า อ่าสุ่มไปแล้วกันนะครับสุ่มไปแล้วกันส่วนที่หนึ่งถึงที่สี่เนี่ยก็จะมีอันดับชัดเจนอยู่แล้วนะครับคือพอเข้ารอบรองปั๊บเนี่ยก็สามารถประกบกันได้เลยคนชนะก็ไปชิงชนะเลิศคนแพ้ก็มาชิงอันดับสามกันเหมือนฟุตบอลนะครับอันนี้ไม่ยากนะครับอันนี้ไม่ยาก ในส่วนของ รายละเอียดอื่นๆยังไงเนี่ยก็รอแจ้งผ่านหน้าเพจนะครับผมใครมาไม่ถูกอะไรยังไงเนี่ยทักถามที่ร้านนะครับเพราะเพราะว่าร้านเนี่ย ได้ย้ายมาเปิดในซอยแล้วนะครับผมมันก็อยู่ถนนหลักแหละครับแต่มันเข้ามานิดนึงนะครับไม่ได้ไกลมากเพราะฉะนั้นใครไปไม่ถูกอะไรเนี่ยดู ลิงก์ที่แนบไว้ในเพจในในเมนต์นะครับเดี๋ยวเราจะแนบไว้ให้นะครับผม ครับในส่วนของกฎเนี่ยเราก็มากันที่สุดท้ายในเรื่องของกฎการแข่งกันดีกว่านะครับผมแน่นอนถ้าใครโกงใครอะไรยังไงเนี่ยโดนปรับ game loss อยู่แล้วนะอันนี้ก็คือไม่ควรทำนะครับมันก็เล่นกันอย่างเต็มที่นะครับไม่มีการ mark การ์ดไม่มีการทำอะไรที่มันส่อทุจริตนะครับผมห้ามไกด์กันนะครับเป็นไกด์กันไม่ได้นะครับเพื่อนกันดูได้นะครับแต่อย่าพูดอะไรให้กระทบต่อผลการแข่งนะครับแม้ก็จะโดนตักเตือนนะครับผมนะครับ การแข่งใช้แบบ double eliminate นะครับอ่า double eliminate คือแพ้ได้สองครั้ง ตกรอบนะครับแพ้ครั้งเดียวยังไม่ตกนะครับผมก็ไปรอบยังมีสิทธิ์ลงรอบคนแพ้ได้นะครับอ่าเราก็จะ ให้โอกาสอีกหนึ่งครั้งจนมาถึงรอบรองชนะเลิศหรือรอบสี่คนสุดท้าย จะ reset สถานะแล้วก็จะแข่งแบบ single eliminate อ่า รอบสี่คนสุดท้ายจะใช้การแข่งแบบ single eliminate ทันทีนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่แพ้ใครเลย นะครับ มาถึงรอบรองแล้วคุณแพ้ก็ตกอยู่ดีนะครับผมอันนี้ก็ง่ายๆนะครับ reset สถานะตอนรอบรองชนะเลิศนะครับผม แข่งแบบ Best of One นะครับแน่นอนตาเดียวรู้ผลนะครับแวนการ์ดเนี่ยไม่ ที่ร้านก็ตามคลิปอะครับไม่เคยแข่งสองในสามอยู่แล้วนะครับถ้าเป็น Buddyfight เนี่ยแน่นอนว่าต้องเป็น Best Two of Three แต่ถ้าเกิดเป็นแวนการ์ดเนี่ยไม่ว่าจะ format ไหนก็ ซิงเกิลนะครับเป็น Best of One นะครับ ครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครมีอะไรสงสัยเนี่ยก็ทักถามเราได้นะครับเรายินดีตอบอยู่แล้วนะครับก็มากันให้ตรงเวลาส่วนน้องๆคนไหนที่เดินมาทางจากต่างจังหวัดก็เดินทางกันให้ปลอดภัยนะครับเดินทางปลอดภัยกันทุกคนและเราจะรีบแข่งเพื่อให้น้องๆมีรถกลับกันนะครับผมไม่ต้องห่วงครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับใครฟังมาถึงณจุดจุดนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันให้สักหน่อยนะครับเพื่อนๆที่เป็นเพื่อนเราที่เล่นแวนการ์ดด้วยจะได้รู้ว่าร้านมีแข่งนะครับ ในวันที่อัดเนี่ย บี ที ศูนย์หก เข้าใครรอดูคลิป บี ที ศูนย์หก นะครับน้องชีว่าน้องยูทเบิร์กอะไรเนี่ยรอดูกันได้นะครับเดี๋ยวจะมีอ่า ฟรีไฟให้ให้ดูนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเล่นนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย เจ้า